สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายน้องเสนอเมนู น้ำยาขนมจีน น้ำยาป่านะคะเพื่อนๆจ๋า น้ำเดือดแล้วค่ะ ยายน้องโขกปลาทับทิมกับเครื่องมาเรียบร้อยใส่ลงไป ว้าว หอมนะคะเพื่อนๆจ๋า ทำเป็นน้ำยาป่าค่ะ เพราะยายน้องไม่ค่อยอยากกินกะทินะคะยายน้องชอบน้ำยาป่า ว้าว น้ำล้างครกนะคะ อร่อยไม่อร่อยอยู่ตรงนี้แล้วค่ะเพื่อนๆ อยู่ที่น้ำล้างครกค่ะ จัดไป ว้าว กินมากินมา วันนี้จะใส่ลูกชิ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องโขก ปลาทับทิม กับพริกแกง เรียบร้อยค่ะเพื่อน ว้าว เจ้มจนเจ้มจน หอมกระชายนะคะ ปรุงรสเลยค่ะเพื่อนจ๋า จัดไปนะคะ ผงนัว ใส่ลงไป น้ำเดือดแล้ว ปรุงเลยค่ะตามชอบ <coughs> น้ำปลาร้า เดี๋ยวน้องเป็นคนขาดน้ำปลาร้าไม่ได้นะคะเพื่อนจ๋า ใส่ไปก่อนแล้วค่อยชิมดู ว่านัวหรือยัง แซ่บแน่นอนค่ะ น้ำยาขนมเส้นนะคะ น้ำยาป่า ว้าว เดี๋ยวน้องใช้ปลาทับทิมนะคะเพื่อนๆ ชิม ว่าเหม็นคาวแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าปลานิลยายน้องต้มซุกแล้วก็มาโขก น้ำปลาร้าจัดไปอีกหนึ่งกรุบ ว้าว เดือนางเดือนะคะยายน้องเน้นปลาร้านะคะ วันนี้มีลูกชิ้นใส่ด้วยค่ะเพื่อนจ๋า มืดฝนมาอีกแล้ว ฝนตกทุกวันเลยค่ะ ว้าว ใส่ลูกชิ้นลงไป วันนี้มีลูกชิ้นนะคะ ว้าว น้ำเด่นน้ำเด่น ใส่ลูกชิ้น ต้นหอมลงไป ตามนั้น พอแล้วค่ะผงนัว ว้าว เข้มข้นเลยนะคะวันนี้ ฝนตกค่ะ รถลาก็จะเสียงดังหน่อยนะคะเพื่อนๆ ว้าว วันนี้ ตอนแรกว่าจะแกงเขียวหวานนะคะ ก็เลยเปลี่ยนแนวทำเป็นน้ำยาป่าดีกว่า เพราะยายน้องชอบกินน้ำยาป่านะคะ ว้าว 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 บันเทิงอีกแล้วค่ะเพื่อนจ๋า อ้วนแล้วนะคะยายน้อง แต่ก็ยังไม่หยุดอร่อย ว้า นี่ค่ะ เข้าครัวง่ายๆ สไตล์ยายน้องนะคะเพื่อนจ๋า ไปกินกันเลย ขนมจีนน้ำยาป่านะคะ ว้าว เด้อนางเด้อค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ ที่ดูคลิปยายน้องจนจบนะคะ love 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 ทุกคน